มาแล้วครับ รถบัสของเรามาแล้ว ตื่นเต้นดีใจที่สุด ตา มาแล้ว หล่อมาก เขาหล่อมาก พร้อม on tour กับเรา หมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้านะครับ ตารอหลายรอหลายรอหลาย ดีมากเลย พี่นิวสวัสดีครับ
เวลาขึ้นรถเราต้องจำ
<laughs> แมน
ไม่ต้องยิ้มหรอกเราต้องได้อยู่ตั้งแปดเดือนนู่น
แปดเดือนเลยใช่ไหมครับ
แปดเดือน
หล่อมาก
ไม่เป็นไรให้คนขับไปเขากลับ
อ๋อ
มีแต่ป๋าอยู่
นี่ครับ สติกเกอร์ก็ติดเรียบร้อยครับ ปาดวาสนาเนาะเนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ย รถแอร์เด้อเด้อ
ยางสายยางไปซอยกันล่างรถได้ป่ะนี่
<laughs> ล้างรถเบิดปี นี่ครับ ทั้งสี่คันก็จะเข้าซอย เข้าหมู่บ้านเข้าวัดกับเรานะครับ หมอลำใจเกินร้อย เท่มาก ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายให้อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ สำหรับ การใช้ชีวิต ของการเป็นหมอลำ สมัยใหม่ สมัย พัฒนาขึ้นมานั่นก็คือ การพักผ่อนสำคัญที่สุดต้องมีแบบ รถแอร์นะครับ เราก็จะได้แบบนอนหลับสบาย นอนหลับแบบสนิท ถือว่าหลายวงหลายคณะที่ นำรถแอร์ไปใช้ครับสำหรับฤดูฤดูกาลนี้ แทบจะทุกวงเลยนะครับ
ให้เราลองให้เขาขับดูครับ เดี๋ยวเขายังไม่เป็นพี่ ต้องให้เขาจับบ่อยๆ ผมสอนมาหลอดทาง